วันนี้ผมจะมาแนะนำเสริมครับ การซื้อไฟล์มันซื้อยากมากครับต้องมีเงินสามพันแล้วก็เขียนว่า buy file ส่วน enchant ก็เขียนว่า buy enchant ต้องมีประมาณสามร้อยเฮ้ย ส่วนบินมีห้าร้อยอันนี้ต้องเป็นยุทธลีเจียนมันต้องเติมเอาฮะ ส่วนตรงนี้มันเป็น พี วี พี นิวกับเอ่มอาชีพนะครับ ตรงนั้นเป็น shop ครับ มี shop สองด้วยครับ ตรงกลางนะครับถึงมีป้ายครับ
รีบพูดมาเลย
บินโฟนี่มันมีสามชั้นนะครับ ชั้นตรงนี้ ชั้นตรงนั้น แล้วก็ข้างบนอีกครับ
มาได้แล้วนะคะคุณแม่
shop ผมบอกแล้วครับ เนี่ยครับ ถ้าเกิดเราอยากไป shop สองต้องเข้าไอ้ตรงป้ายบ้าบอคอแตกเนี่ยครับ
บริษัทเพชรกำลังจะเจ๊ง
ในนี้มันจะฟรีหมดนะส่วนตรงนี้เป็น warp นะครับ อันนี้เป็นกิจกรรมวันเสาร์อาทิตย์ตอนสองทุ่ม
แม่เปรมอยู่
อันนี้เป็น
ยังไม่รู้เรื่อง
สร้างบ้านหนึ่งกับสองแล้วก็หาของหนึ่งหาของสอง อันนี้ พี วี พี หมดเลยฮะ แต่อยากผมขอแนะนำอย่าเข้าไอ้ตรงกลางที่ผมชี้นะครับวงกลมนะฮะแม่งเข้าไม่ได้ ส่วนไอ้ตรงนี้มันเป็นคะแนนครับ อันนี้คือเงินนะคนที่เยอะที่สุดคิว top คนที่เยอะที่สุด
บริษัทก็มีแต่ย่ำแย่
ส่วนอันเนี้ยเหรอฮะ clan top ครับ
ทุนอีกจนตอนนี้เรียกได้ว่า
จากนั้น
เนนั่นกำลังหมด
ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ แค่มาทำเป็นอย่างนี้เฉยๆครับ แค่นี้ฮะ
เรื่องนี้ไว้เงียบ
บาย